จึง ออกหมายค้นนี้ ให้พันตำรวจเอกภัทรวุฒิอ่อนช่วย พร้อมพวก ที่มีอำนาจค้นในสถานที่นี้ ในวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568 คือวัดไร่ขิงเนี่ย แค่ได้ยินชื่อเนี่ยผมก็กลัวแล้ว ตั้งแต่เวลา 06.30 นาฬิกาถึงเวลา 16.00 นาฬิกา เมื่อได้ ค้น ตามหมายนี้แล้วให้ส่งของกลางหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้อง พร้อมบันทึกการตรวจค้น
อยากชี้แจงอะไรไหมคะ อยากชี้แจงอะไรสักนิดนึงไหมคะ อยากชี้แจงไหมคะอยากพูดอะไรไหมคะ
ทิดแย้มคะพูดอะไรหน่อยไหมคะ ทอง800 ล้านนี่จะมากกว่านี้ไหมคะ
และบัญชีสิ่งของไปยังกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดและประพฤติมิชอบ เพื่อจัดการตามกฎหมายต่อ คือที่ไปที่มาก็คือเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี 67 นะครับกองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามได้รับเรื่องร้องเรียน โดยมีผู้เสียหายมาร้องเรียนว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไปยืมเงินแล้วไม่คืน เป็นจำนวนมากหลังจากนั้นผู้กำกับเนี่ยได้รวม จัดตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาก็ผมเนี่ยต้องเข้าไป อยู่ในวัดอย่างแนบเนียนนะครับซึ่งเรื่องนี้ สำคัญตรงที่ว่าผมจะต้องเข้าไปอยู่ให้เป็นส่วนหนึ่งของวัดให้ได้ ก็คดีนี้มันเป็นคดี ที่สำคัญ จากนั้นก็ได้ประชุมว่าวัดไร่ขิงเนี่ย มันเป็นคดีเป็นวัดที่สำคัญ ก็เลยมีการประชุมกันว่าวัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องประชาชนนับถือมากทั้งคนไทยและคนต่างชาติอย่าลืมนะครับว่าวัดนี้ เป็นอารามหลวง เป็นอารามหลวงเนี่ยแล้วเจ้าอาวาสก็เป็นคนที่ประชาชนและพี่น้องที่เคารพรักศรัทธา มากที่เข้าไปร่วมทำบุญทำอะไร มากในประเทศไทยนะครับคือในประเทศไทยนี้หลั่งไหลเข้าไปเลยครับอย่างผมเนี่ยก็นับถือศาสนาพุทธเป็นเสาหลักศาสนาพุทธก็เป็นเสาหลักของประเทศไทยด้วย ในส่วนทำคดีเนี่ยผมกับทีมงานได้เน้นให้ความ โดยการใช้ความระมัดระวังอย่างมาก หลังจากได้ข้อมูลมาเนี่ยก็ไปนำเสนอผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็คือท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็คือท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับผู้การกองปราบแล้วก็ผู้การปปป.ก็ได้กำชับนะว่าในการปฏิบัติงานครั้งนี้ครับในการปฏิบัติงานครั้งนี้ ให้ยึดเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนื่องจากว่าเจ้าอาวาสเป็นถึงเจ้าคณะภาค 14นะครับและวัดเนี่ยก็คือวัดอารามหลวงนะครับ เป็นถึงวัดอารามหลวงนะครับหากทำไม่ได้หรือเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอาจจะทำให้ประชาชน เนี่ยมองเราว่า เป็นผู้ทำลายศาสนานะครับหลังจากที่ได้รับนโยบายจากผู้บังคับบัญชาและตำรวจกองปราบ นำทีมโดยกองกำกับการ 5ได้มีการบริหารงานสืบสวนไม่ว่าจะเป็นงานบริหารด้านสืบสวนทางเทคนิคหรือเส้นทางการเงิน หรือคนที่เกี่ยวข้องกับ คดีนี้และที่คนที่สำคัญที่สุดคือผมเนี่ยต้องเข้าไป อยู่ในวัดอย่างแนบเนียนนะครับซึ่งเรื่องนี้ สำคัญตรงที่ว่าผมจะต้องเข้าไปอยู่ให้เป็นส่วนหนึ่งของวัดให้ได้ และจะต้องเป็นคนที่เข้าไปอยู่ใกล้ หลวงพ่อวัด เจ้าอาวาสมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นพฤติการของคนที่เกี่ยวข้อง และเก็บหลักฐานพยานหลักฐานและเบาะแสสำคัญจน ได้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้เบาะแสที่สำคัญ จนเชื่อได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าอาวาสและคนที่เกี่ยวข้อง ที่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้เนี่ย และเป็นการทำความผิด ที่จะให้วัดไร่ขิงเนี่ยและศาสนาที่เราเคารพนับถือเนี่ยเสื่อมลงได้ สิ่งที่ตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจกองปราบ ทำในวันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนที่ได้เห็น ผมขอยืนยันว่าตรงนี้ว่า ผม ตำรวจสอบสวนกลาง และทีมงาน กองกำกับการ 5เนี่ย ตรงไปตรงมาในการทำงานมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม พวกเราทุ่มเทแรงกายแรงใจที่ทำงานนี้เพื่อที่จะให้วัดไร่ขิง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในวัดไร่ขิงเนี่ยก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยที่เราเคารพนับถือ คงอยู่กับพุทธศาสนา ต่อไปอีกยาวนาน เนี่ยครับสิ่งที่ผม คือที่ไปที่มาก็คือเนี่ย คือการเข้าไปแฝงตัวเนี่ยมันก็อันตรายมากอันตรายเพราะว่าได้รับแค่ว่า คือวัดไร่ขิงเนี่ย แค่ได้ยินชื่อเนี่ยผมก็ กลัวแล้ว คือได้ยินเรื่องมาเฟียอิทธิพลใช่ไหมครับแต่เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่แล้ว ทีนี้ได้รับมอบหมายให้มาขจัดปัดเป่าให้มา ทำวัดไร่ขิงเนี่ยให้สะอาด ครับผมเป็นคนที่ ประสบการณ์ทำงาน มากกว่าคุณผมไม่ใช่เป็นคนเก่งนะครับเพราะว่าคนเราเก่งไม่เหมือนกัน นะครับจะเป็นคนที่รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาว่า ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา มันไม่มีแบบสำเร็จ พอไปดูเราก็ไปนั่นแหละ ไปดูว่าพฤติการของมนุษย์ แถวนั้นของคนแถวนั้นสถานที่อะไรเราควรจะแต่งตัวเราควรจะทำยังไง เขาบอกว่ามีมาเฟียคุมอยู่ ก็กลัว มีครับแต่ว่าไม่น่ากลัว ผมเนี่ยพยายามที่จะปรับเข้ากับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดการแต่งตัวเพราะในรถจะมีเสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเยอะมากประกอบกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง ช่วยปิดหูปิดตาหรือ ช่วย ส่งเสริมให้ผมทำภารกิจนี้สำเร็จได้บารมีของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่แหละครับที่ดลบันดาลให้เกิดวันที่ก่อนที่เจ้าวาดจะเข้ามาที่กองปราบเที่ยงคืนผมได้ไป กราบขอพร ครั้งสุดท้าย ว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีจริง ผมขอเอาคนที่กระทำความผิดเนี่ยไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รุ่งเช้ามา รถออกจากวัด มาที่กองปราบทำทุกอย่างที่คนในวัดทำ ผมไปช่วงจัดงานด้วยมันถ้าช่วงจัดงานมันก็จะมีการขนโต๊ะขนเก้าอี้ เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ช่วงกลางเต็นท์กลางอะไรเนี่ยก็ถ้าช่วง งานประจำปีก็จะมีการกางเต็นท์มีการเนี่ยขยะมันก็เยอะหลังจากเลิกงานแล้วเราก็ไปช่วยเก็บขยะเก็บอะไร แต่ในส่วนของเราคือเราไปทำกิจกรรมไม่ใช่ต้องไปทำเป็นกลุ่ม เราแอบทำของเราแต่ว่าให้เราว่าเราให้เขาเห็นเราว่าไอ้คนเนี้ย มา ช่วยทำงานแค่นั้นแหละ แต่ไม่ต้องไปคุยกับใครมาก ทำงานของเราก็เหมือนกับว่ามีคนสั่งให้เรามาทำแต่ไม่ใช่เขาอะไรประมาณนี้ เราจะฉวยโอกาสช่วงที่มีฝูงคนเยอะๆเข้าไป ค่อยเข้าไปแต่ถ้าเดินไปเดี่ยวๆเนี่ยเพราะเราอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวันไม่อยากให้เขาเห็นหน้าเราบ่อยกล้องมือถือเนี่ยนะ ถ่ายวิดีโอซูมเอาครับในจังหวะที่ บางครั้งเราก็เป็นนักท่องเที่ยว ต้องแปลงเป็นนักท่องเที่ยวมันมีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งเยอะ ครับมันก็ใช้วิธีการของตำรวจที่จะได้มาซึ่งพยานหลักฐานครับมันจะรู้ความเกี่ยวข้องพยานหลักฐานในเชิงลึกเราก็ต้องหาวิธีการเอาในแนวทางการสืบสวนของตำรวจพฤติกรรมของเจ้าวาด ก็ไม่ค่อยออกไปไหนนะครับไม่มีกิจนิมนต์ไปไหนมากก็เป็นคนที่ ติดโทรศัพท์ อยู่กับโทรศัพท์อยู่กับหมาเรามั่นใจในแนวทางการทำงานแนวทางการสืบสวนของเรา เรามั่นใจว่าไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครที่จะมาจำเราได้แต่ละวันเราเปลี่ยนไปเรื่อย ครับเปลี่ยนไปเรื่อยพรางตัวไปเรื่อยความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็
ประสบการณ์
แต่ละคดีมันเกิดขึ้นไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ย คือการออกแบบมันออกแบบหน้างานมันรูปแบบมันไม่สำเร็จรูปให้เรา เดินไปตามนั้นอยู่แล้วครับคือนักสืบทางเทคนิคก็คือที่สปก.ก็คือ รองผู้กำกับกับสารวัตรเขาทำอยู่ นั่นแหละครับแล้วก็ส่งมาให้เราลงมาดิน ลงมาเดินดินเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงหลักฐานมันไม่มีใครที่จะมาเดินตามเราตลอดเวลาหรอกครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันก็อยู่กับโทรศัพท์อยู่แล้ว ไม่มีใครมามองหน้ากันเราเดินสวนกันยังไม่จำกันไม่ได้เลยครับเพราะว่าการแต่งตัวมันเปลี่ยนไปได้ทุกวัน เปลี่ยนไปได้ทุกวันครับ คือทุกคนเป็นห่วงก็ขอขอบคุณมากที่เป็นห่วงที่เป็นใยคือแต่ คือลักษณะการพรางตัว มันออกแบบไปแล้ว ครับมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากมายเดินหน้าต่อคือผมมันเป็นคนที่หลายอัตลักษณ์มากเพราะว่าผมเป็นทุกอาชีพที่คนทำ เป็น ช่างตัดผม ช่างเชื่อม ช่างเหล็กช่างไม้ ช่างโซลาร์เซลล์
ต้องค้าได้ที่บอกว่าค้ายาใช่เลย
ชาวไร่ชาวนาได้หมดเป็นทุกอาชีพครับ ถือว่าเป็นทุกอาชีพ มันก็เลยพรางตัวไปได้เราปรับเข้าไปได้กับทุกอาชีพเราจะไปจับใครเขาทำอาชีพอะไรเราก็ไปสมัครงาน ถ้าสมมติว่าจะไปจับคนทำไร่ทำสวนก็ไปสมัครงานทำ สมัครทำไร่กับเขา ถ้าเป็นนักธุรกิจเราก็แฝง ออกมาอีกรูปหนึ่ง ก็มีเครื่องอุบัติเหตุแล้วก็มีไล่ยิงกันก็มีครับที่ มีไล่ยิงกันที่คลองสามแล้วก็
ถ้าเป็นลงตังไม่ไปต่อ
รองผู้บัญชาการก็ต้องจ่ายตังค์ให้ ครับแล้วก็อุบัติเหตุรถพวกนี้ก็เคยขับรถชนเสาไฟฟ้าหักแล้วก็เคยรถระเบิดทั้งคันก็ไม่เป็นไร ไม่อยากได้รางวัลอะไรครับไม่คง <laughs> ไม่อยากได้แล้วครับ คือแล้วแต่ จะเมตตา ครับเรา มันไม่มีค่าสำหรับเรา เหตุผลเดียวเลย เรา พิษเศรษฐกิจ ปี 40 โรงงานเจ๊ง แล้วก็ พ่อตั้งชื่อว่าเป็นภูธรสถานีตำรวจภูธรเคยได้ยินใช่ไหมครับ คือพ่อเปิดวิทยุขึ้นมาก็เจอว่าสถานีตำรวจภูธรก็เลยถามว่าทำไมตั้งชื่อภูธร ตั้งชื่อภูธรเพื่อที่จะให้เป็นตำรวจ แต่ผมได้เปลี่ยนชื่อเพราะว่ามัน มีเหตุบางอย่างที่ต้องให้เปลี่ยนนิติธรครับนั่นแหละเหตุที่มาก็คือพ่อตั้งชื่อคืออยากให้ลูกเป็นตำรวจครับแต่ตอนพ่อสอบติดพ่อก็เกี่ยวข้าวอยู่เขาบอกกลับบ้านแต่ก่อนทำงานโรงงานใช่ไหม กลับบ้านมาผมสอบโรงเรียนร้อยสอบโรงเรียนตำรวจ ภูธรนครบาลได้ พ่อดีใจมากเกี่ยวข้าวอยู่ก็วางเกี่ยวเลยหลบ ตำรวจเขาจะมาสืบประวัติที่บ้าน พ่อก็บอกว่ามีไก่ตัวหนึ่งนะ <laughs> ไม่ต้องไป นั่นแหละก็พ่อดีใจพ่อแม่ภูมิใจครับ ครับ ผมเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติ ครับเหรียญพวกนี้ก็คืออันนี้ก็คือ เหรียญยิงปืนภายใต้สภาวะกดดันของกองปราบ ครับผมยิงรุ่น 45 นะครับเหรียญนี้600คะแนนเต็ม ครับเป็นยิงปืนภายใต้สภาวะกดดันของกองปราบข้างบนนี้ก็เป็นเหรียญของ NRA ครับ NRA ที่โคราช ที่โรงเรียนจหอศรีอันนี้ IPT ครับอันนี้เป็นคอมแบทนะครับ อันนี้ IPT 2เหรียญทองยิงวันเดียวครับซึ่งเป็นยิงยากมากนะครับ ปืนยิงแม่นมันอยู่ในสายเลือดแล้วครับฝึกก็คือฝึกกล้ามเนื้อครับแต่จริงๆเทคนิคการยิงปืนมันอยู่ในสมองอยู่แล้วครับ เทคนิคการยิงปืนแต่ว่าจะยิงให้มันแบบ แม่นยำเหมือนเดิมแต่ก่อนมันก็คงยากเพราะหนึ่งเรื่องสายตาเรื่อง สังขารของเรา ก็ด้อยลงไปครับ อยู่กองปราบตลอดครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตำรวจ CIB ครับไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าแม่พ่อแม่แล้วตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเป็นสังคายนาวัด อยู่ที่สำนักพุทธ มากกว่าคือประชาชนก็ต้องแยกแยะนะครับว่าการทำบุญอย่าไปเหมารวมว่าวัดไร่ขิงคือ ผมอยากจะให้เป็นตัวอย่างว่าวัดไร่ขิงเป็นวัดที่ วัดอารามหลวง หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถือว่า ผมทำตามหน้าที่ ถ้าใครจะมาโกรธจะมาเกลียดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว แต่การที่ จะไปกลัว ไม่ต้องไปคิดหรอกครับเราเป็นตำรวจ ถ้าไปกลัวคนเลวอ่ะ ใครจะมา ปกป้องประชาชนหรอครับ ใช่ไหมครับ คือ เราเป็นตำรวจอาชีพเป็นทำด้วยจิตใต้สำนึกอยู่แล้วทำด้วยสัญชาตญาณอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกลัวครับทำต่อไปถ้าเรา รู้ว่าเราทำในสิ่งที่มันถูกทำไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนอื่นไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น เพื่อนร่วมงานไม่เห็นผู้บังคับบัญชาเห็น ยากเราต้องเปลี่ยนกิจกรรมทำทุกวัน เราจะไปนิ่งทำกิจกรรมเดิมอยู่ไม่ได้ หรือการแต่งตัวแบบเดิมๆอยู่ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนหามุกขึ้นมาเล่น มันอยู่ในสมองมันไม่ได้มีสอน ในโรงเรียนสืบสวน ส่วนตัวผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดดูอะไรเลยในโทรศัพท์เพราะมันเยอะมากผมเลย ไม่เปิดคือรอฟังคำสั่งนายอย่างเดียวว่าให้ผมไปไหน ตอนนี้ก็คือใครโทรมาผมก็ไม่ได้รับเพราะว่าถ้าเป็นสื่อมวลชนก็ต้องรับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ก็อยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็คือที่เป็นห่วงผมทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงว่าเปิดหน้าแล้วจะทำงานยังไง ผมก็มีแนวทางการปฏิบัติหน้าที่มีแนวทางการแก้ปัญหา ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนเป็นห่วง ครับ คือก็ขอขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงแต่ว่าอยากให้เห็นว่าตำรวจเนี่ย ตำรวจที่เขาทำงานเขาทุ่มเทเนี่ยมันมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่เขาตั้งใจทำงาน แต่มันมีส่วนน้อยที่ทำให้ สังคมตำรวจหรือภาพลักษณ์ของตำรวจมันเสียไป แต่พวกเราเนี่ยตำรวจสอบสวนกลางก็คือสำนักงาน ทั้งตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย พวกเราเนี่ยทำงานเป็นทีม ที่ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับ ผมจะขอเน้นว่าตำรวจ สอบสวนกลางทำงานเป็นทีมที่ ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน ที่นี่ไม่มีพระเอกมีแต่ทีม